ต่อล้มเหลวบ้างไหมครับ
บ่อย
นอกจากเรื่องการทำงานพี่ ในชีวิตส่วนตัวมันมีเรื่องอะไรที่ทำให้พี่แบบ เป๋ไปบ้างไหมเพราะว่าอย่างเรื่องการทำงานนี้คนก็ถึงเวลานี้คนก็จะมา
ครับ
ชื่นชมพี่อะไรเงี้ยหมายถึงเรื่องอื่นในชีวิตส่วนตัวนั้นมันล้มเหลวบ้างไหมพี่ผ่านยังไงบ้างพี่
ครับ มีล้มเหลวนะฮะเคยเล่นหุ้น เพราะว่าจะเอาเงินที่เล่นหุ้นเนี่ยไปซื้อที่เพื่อที่จะปลูกป่าด่าโบรกเกอร์เลยนะ คุณทำเงินผมหายไปเนี่ยคุณรู้ไหมว่าป่ามันหายไปแค่ไหน คือจะเอาเงินเนี่ย ไปซื้อที่ ตอนนั้นนะ
จำได้ตอนนั้นขายพวก เคาน์เตอร์เซอร์วิสอะไรกับพี่ พี่จะมีเวลาเช็ค
ใช่ แม่งเช็คหุ้น
หุ้น เออ
เพราะอะไรรู้ป่ะตอนนั้นน่ะสิ่งที่พี่คิดคือว่า ไอ้ตลาดหุ้นเนี่ย มันเลวมากมันชั่วมากมันมีแต่พวก greedy เสร็จปุ๊บก็ ตัดสินใจเลิก มันมีอยู่วันหนึ่งแล้วเลิกเลยเพราะว่าปลายทางของการเล่นหุ้นเนี่ย รู้แล้ว สร้างกรรมให้ผู้อื่น พี่เลยตัดสินใจว่าเอาเงินไปซื้อที่แทนแล้วทำประโยชน์ดีกว่า ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นช้อยส์หนึ่ง
พี่ชอบช่วงเวลาตอนไหนมากที่สุดคะที่ผ่านมาในชีวิต
ไอ้ช่วงเล่นหุ้นเนี่ยสนุกนะ มัน แบบกำกับอยู่อะแต่ต้องคุยกับหุ้น แม่งขึ้นลงแบบพูดปัดพูดปัดพูดปัดเลยนะ แบบเอ้ยพี่ต่อพร้อมแล้วเดี๋ยวแป๊บ ไม่ถ้ามันลงไป 3.2 อะพี่เคาะไปเลยเคาะไปล็อตแรก 50,000 ถัดจากนั้นมา100,000เลย ปึ๊บพร้อม กิ้งคุณต่อมันลงไปแล้วเร็วมากเลยคุณต่อ เท่าไหร่ 2.8 ไอสัตว์ขาดทุนไป2 ล้าน เอ้ยล้านหนึ่ง คือเงินหายไปเลย2 ล้านหนึ่ง พร้อมตัวแรกพร้อม คือมันแบบมันเป็นการแบบสมองมันแบบสองอย่างอ่ะ แต่มันผ่านมาได้ แล้ววันที่เลิกเล่นหุ้นเนี่ย จะพูดไงดีอ่ะ เป็นวันที่พี่คิดว่าพี่รู้จริงๆวันนั้นเนี่ยมันมาพร้อมกับ ความสุขอย่างบอกไม่ถูกว่ะ วันนั้นเนี่ยพี่จำได้ว่าวันนั้นเนี่ย หม่อมอุ๋ยเนี่ย การสำรอง เงิน 30% ส่งผลให้ตลาดหุ้นในวันนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ย เงินหายไปประมาณ150หุ้นตก150จุด คือปกติตลาดไทยเนี่ยตกประมาณแค่10จุด12จุดก็ จากแล้วอะ วันนั้น150เงินหายในวันนั้น 300,000 ล้าน หุ้นตกแบบไม่มีใครคิดมาก่อนเหมือนแบบพรุ่งนี้โลกจะแตกอะ โอ้โหมันน่ากลัวมากมันลงรุ่นราคาเนี่ย คือเช้าขึ้นมาเนี่ย เหมือนมีเบนซ์อยู่อะตกเย็นนี่กลายเป็นตุ๊กๆอะ คือแบบฮวบเลยอะ เงินพี่หายไปวันเดียวอะ5 ล้าน8 ล้าน พี่ก็มานั่งคิด วันนั้นช็อกแตกเลยนะพี่ก็นั่งคิดอะ ยังไงดีวะถ้าเป็นคนอื่นก็ เราก็มานั่งคิดแล้วเราก็แบบ นะอ่านธรรมะดีกว่า เจ้าเกิดมาเอาอะไรมาด้วยเล่า คือมันเหมือนว่าทุกอย่างมันเป็นอนัตตา ไม่มีอยู่จริง เงินก็ไม่มีอยู่จริง พี่ก็เริ่มคิดไปถึงตอนป.5 วันนั้นพี่ก็ท่องจักรวาล เจอดาวเสาร์ทะลุไป ไม่มีเหี้ยอะไรจักรวาลตายแล้วไปไหนเดี๋ยวกูก็ตายเน่าเปื่อยหนอนพี่ก็คิดแบบไปเชิงไบโอโลจีอะแบบ สมัยพ่อขุนรามกูทำอะไร สุดท้ายกลับมาที่ตรงเนี้ยไปต่อมึงหัดเงินหายไปประมาณ6 ล้าน12 ล้าน ขี้หมามากเลย เพราะ ว่าถัด อีกยุคนึง พี่มาเกิดใหม่พี่อาจจะกลายเป็นแมงปอก็ได้ไง แล้วกูก็ต้องมานั่งซีเรียสเรื่องเกสรดอกไม้หรือว่า เข้าใจใช่ไหมฮะ ก็ช่างแม่ง ก็เลยตื่นเช้ามาก็เลยดูทีวีช่อง9คราวนี้ไอ้ทีวีช่อง9เนี่ยทุกวันอ่ะพี่ต้องดูเพราะว่ามันข้างล่างมันจะมีหุ้นอยู่ข้างล่าง วันนั้นเนี่ยจำได้เลยมีโซฟาอยู่หน้าทีวี มีโทรศัพท์โทรคุยกับโบรกเกอร์พี่แก้ว พูดต่อเหรอฮะ ครับ เอาไงดีฮะขายให้หมดเลยเปิดตลาดเช้ามาตลาด rebound ขายหมดเลยคุณต่อแน่ใจนะ แน่ใจ จะมาว่าพี่ไม่ได้ทีหลังนะไม่ว่าแล้วพี่ต่อไปนี้ผมจะไม่ว่าอะไรพี่แล้ว ขายให้หมด งั้นพี่ทยอยขายนะได้โอเคนะครับพี่ขายได้ราคาหน่อยแล้วกัน โอเคครับขอบคุณ แล้วพี่ก็วางคลิก โทรศัพท์วาง แล้วพี่ก็ดูทีวี เชื่อไหมว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยที่สายตาของเราเนี่ย เลื่อนจากไอ้ตัวราคาหุ้นน่ะ ขึ้นมาที่ทีวีครั้งแรก เราแม่งขนลุกเลย เลื่อนอย่างเงี้ยมาดูที่ทีวีครั้งแรกแล้วเราไม่มองหุ้นอีกเลย ทั้งๆที่มันวิ่งอยู่ข้างล่าง เราเชื่อหรือไม่ว่าวันนั้นเนี่ยมันเหมือนภาพยนตร์ที่สุด พอเลื่อนขึ้นมาดูทีวีปุ๊บเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ย คือเด็กอิหร่านคนหนึ่งเด็กอิหร่านหรือเป็นเด็กแขกหรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เป็นเนื้องอก เต็มหน้าเลย เต็มหน้าเลย และในข่าวเนี่ยก็มีนายแพทย์ชาวอิสราเอลหรือจำอะไรปาเลสไตน์หรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ระดมการช่วยเหลือเด็กคนนี้ เป็นเวลากว่า3ปีหรืออะไรพี่ก็จำไม่ได้แล้วนะหลายปีอ่ะ จนกระทั่งเด็กคนนี้เนี่ยเนื้องอกเนี่ยยุบลงแล้วยุบลงแล้วยุบลง แล้ววันนี้ที่เขาไปถ่ายเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ย เขากำลังจะบอกว่าเด็กคนนี้เมื่อ3ปีที่แล้วหน้ามันเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้เด็กคนนี้พูดได้ พี่ก็ดูข่าวนั้นต่อโดยที่ลืมเรื่องหุ้นไป เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย คือเหมือนว่ามันพูดไม่ได้แบบ8ปีอ่ะ คือวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่พี่รู้สึกว่าเป็นอีกวันหนึ่งอะที่เปลี่ยนชีวิตพี่เลยนะ คือเหมือนแบบว่า คำแรกที่เด็กคนนั้นพูดคือขอบคุณ8ปีพูดไม่ได้คำแรกที่พูดเนี่ยคือขอบคุณ แล้วพี่ก็รู้สึกว่า วันนั้นเนี่ย มีคนอยู่2คน คนคนหนึ่งตายไปแล้วก็คือคนที่โง่บัดซบที่สุดก็คือพี่นี่แหละ คนหนึ่งที่ตายไปแล้วที่เคยเล่นหุ้นเคยงี่เง่าบัดซบ แล้วโคตรโง่เลย แทงเงินไปตั้ง12ล้าน แล้วก็ได้ มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้ดีเดย์อะไรแต่เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง คือพี่รู้สึกว่า มันสวยมันบิวตี้อ่ะมันเป็นเรื่องที่สวยงามที่สุดของมนุษยชาติที่เราช่วยกันให้เด็กคนหนึ่งอ่ะแม่งพูดได้และเด็กคนนั้นน่ะพูดในสิ่งที่ง่ายที่สุดอ่ะแล้วทำให้เราแบบร้องไห้เลยอ่ะ แม่งพูดว่าขอบคุณ พี่เลยรู้สึกว่า โพี่ไม่รู้คิดอะไรอยู่แต่ตอนนั้นนะพี่รู้ว่าพี่จะต้องทำอะไรนะถัดจากนี้ในชีวิตอ่ะ คือรู้แล้วว่าเอาละ มา วันนั้นก็ตัดสินใจว่า ขายเงินจากหุ้นทั้งหมด อันนี้พอเงินมันก็ต้องพักตัว พี่ก็เลยบอกว่าไปซื้อที่แล้วกัน พี่ก็ตัดสินใจไปซื้อที่ ก็บังเอิญได้รู้จักกันนายหน้าคนหนึ่งเขาก็พาไปซื้อที่ที่ริมทะเล ก็ซื้อไว้ ภายในปีเดียวอ่ะ กำไร50 ล้าน จากที่แปลงนั้นอ่ะพี่อ่ะ จากขาดทุนหุ้น12 ล้านเนี่ยพี่ได้กำไรจากที่แปลงนั้นเนี่ย50 ล้านภายในปีเดียว พี่ก็เลยว่าเอาเงินที่ได้กำไรเนี่ยพี่ไปปลูกอีกทำอีก คือเหมือนว่าพระเจ้าเนี่ยส่งแมสเสจมาแล้วว่า มึงอย่างโง่เล่นหุ้น มึงเอาเงินไปทำอย่างอื่น อย่างเงี้ย พี่ก็เลยรู้สึกว่า ช่วงหลังๆพี่เลยไม่กล้าเอาเงินไปทำอะไรเลย คือต้องเอาเงินไป คือท่านคงบอกมาแล้วว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องของ ความผิดพลาดในชีวิต
วันนี้ผมได้มาฟัง อาจจะเป็น history ของพี่ต่อในการที่พี่ต่อบากบั่นมาจนได้วันนี้แล้วผมสังเกตอย่างหนึ่ง คือรู้สึกว่าพี่มีพลังสูงมากในการโฟกัสแล้วก็ขับตัวเองให้ผ่านแต่ละเลเวลแต่ละระดับระดับแต่พอบางจังหวะที่พี่ปล่อยอ่ะพี่ปล่อยได้ ปล่อยแล้วก็ คราวนี้เลยถามว่าเวลาพี่ทำอะไรพี่ก็ยังโฟกัสอยู่นะผมว่าในเนื้องานพี่เป็นอย่างนั้นเสมอ จาก graphic design เป็นผู้กำกับก็จากนี้เราเป็นเรื่องป่าเรื่องอะไรด้วยพี่ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากเบรกขึ้นไปอีกไหมหรือว่าเป็นยังไงตอนนี้หรือพี่เริ่มปล่อยแล้วหรือพี่ยังไง
ครับ คือตอนนี้พงมันเหมือนกับว่ามันเป็นความสุขมากนะเวลาพี่ปลูกต้นไม้ มันก็เหมือนกับว่า เอ้ยมันนะเว้ยมันเวลามันปลูกไอ้ต้นนั้นก็โตไอ้ต้นนี้ก็โตเวลาเราปลูกตาลนะสมมติคนอย่างพี่พี่โฟกัสตาลไอ้ห่าทำไมมันไม่โตสักทีวะก็ไปหาข้อมูลเอาคนปลูกตาลมานั่งคุยดิเขาปลูก มันก็จะมี passion พอ passion ปุ๊บก็เอาใหญ่เลย คราวนี้ก็เลยคิดว่า ไอ้ที่อ่อนนุชเนี่ยเดี๋ยวว่าจะเขาเรียกว่าโจทย์คือไม่พึ่งพาอำนาจรัฐและบิ๊กซี ทำมาหากินกันอยู่ในนั้นเลย อย่างเงี้ยฮะคือเหมือนกับว่าเราไม่ต้องไป พึ่งพาใคร ไม่ใช่ว่าไม่อยากพึ่งพาแต่หมายถึงว่าอยากจะพิสูจน์ให้ได้ว่า เรามีชีวิตอยู่ในระบบทุนนิยมแต่เรามีชีวิตอยู่ได้แบบมีความสุขมากกว่าคนอื่น
อืม
โดยใช้วิธีธรรมชาติ ก็เลยรู้สึกว่า พอมันมี passion เรื่องนี้มันก็ต้องการแบบมันก็ extreme ไงมันก็จะคิดแล้ว คราวนี้พอมันเป็นเรื่องการไม่พึ่งพาเนี่ยมันก็กลับเป็นเรื่องอาหาร พอเป็นเรื่องอาหารปุ๊บก็มันมีคอนเทนต์ที่น่าจะทำอีกก็คือเรื่องอาหาร พอทำอาหารปุ๊บมันก็มีเรื่องต้องอร่อยที่สุดแล้วล่ะ ใช่ไหมฮะ เอากระทงกะทิ ใช่ไหมมันจะมีเรื่องที่เบรกไปเรื่อยๆอ่ะอาจจะเป็นเรื่องอาหารก็ได้ ทำมะม่วงแผ่นในที่อ่อนนุชเองก็ได้วะกูปลูกมะม่วงแผ่นกูทำ สถานที่ท่องเที่ยวอะไรไม่รู้ก็คงแบบพีคๆไปเลย คิดอยู่ แต่ทั้งหมดคือไม่ต้องการการพิสูจน์จากไม่ต้องการการยอมรับจากใคร